ก็ท่านอาจารย์แสงดาวนะคะ ท่านอยากจะพบนะคะ เจ้าข้าราชการนะคะที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ
น้องวิจิตราโชติมงคล น้องวิจิตราโชติมงคลอยู่ไหมคะพระอาจารย์บอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ให้พี่รอนาน น้องอมรรัตน์มหาสโรค่ะ พี่รู้สึกเสียใจกับการกระทำของน้องๆในที่ผ่านมานิดนึงว่า เราคุยกันตั้งแต่วันแรกแล้วว่าอยากให้ตั้งใจ pre-test คะแนน pre-test ยังไม่ออกนะคะ post-test พรุ่งนี้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน้องจะอยู่หนึ่งในห้าสิบของวันอังคารแรกหรือเปล่า แล้วก็คนที่ออกไปข้างนอกบ่อยๆ คนที่เข้ามา late เพื่อนๆ คนที่อยู่ตรงห้องตรงกลาง เป็นคนที่ฟังคำเอดจากอาจารย์ จากพระอาจารย์ วันนี้อาจารย์พี่เลี้ยงทุกคนและเพื่อนๆไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ วันนี้พี่ๆทุกคนอยากบอกว่า Happy Birthday ค่ะ ขอเชิญเค้กวันเกิดนะคะ birthday ของเพื่อนเราทุกคนในเดือนเมษายนนะคะนะคะ เราก็มีแต่คนอายุเราร่วมร้องเพลงกันค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ที่เพื่อนที่โดนเรียกชื่อออกมารู้สึกยังไงคะ
อ๋อ รู้ตัวแล้วครับ
อ๋อเขารู้ตัวอยู่แล้วไม่เอาไม่เซอร์ไพรส์
รู้ตัวว่าไม่เข้ากิจกรรมนะครับ รู้ตัวว่าไม่
เอาใครที่คิดว่าไม่รู้เลยยกมือขึ้น รู้หมดเลยเหรอ
ปาเรากลับกัน
เรือไม่ไม่เขาไม่ยกเพราะเขาไม่อยากให้เราสัมภาษณ์ไงนี่เราไม่รู้เลยอันไหนเมื่อกี้รู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นมากค่ะเซอร์ไพรส์มากไม่รู้มาก่อนเลยค่ะ
เชื่อได้ไหมครับ
เชื่อได้ไหมคะเนี่ยกำหนดการก็อยู่กับเขานะต้องเอาหนุ่มคนนี้ดีกว่านะคะ เมื่อกี้รู้สึกยังไง
ก็งงครับว่าเขาประชุมทุกวันนะครับ
เกือบจะร้องไห้แล้วนะครับผม ยังคิดถึงคุณพ่อคุณแม่อยู่
ไม่แอบร้อนตัวนิดนึงว่าเฮ้ยโดดแค่ชั่วโมงเดียวไม่น่าเป็นไรใช่ไหมแล้วแล้วคนนี้ล่ะคะรู้ไหมคะ
ไม่รู้ครับ
แล้วรู้สึกยังไงรู้
อุตส่าห์ลากล่อทั้งวันนะครับตื่นเต้นนิดนึงครับ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวถามหญิงสาวนิดนึงแต่ไม่มันไม่ถึงอะ
พอหญิงสาวขยับเข้ามาหาไม้หน่อยครับ
อาคนซีนีค่ะคนซีนีเอารู้แล้วเหรอ ใครไม่รู้อะ ไม่มีเลย รู้กันหมด โอ้แย่จัง
มีแต่เราที่ไม่รู้ว่ารีบกลับกันเถอะ
ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆของเราทุกคนมีความสุข Happy Birthday นะคะ ขอบคุณค่ะ